ไมค์ ภัทรเดชตอบตรงตรงชัดชัดหลังถูกถามข่าวลือปุ๊กลุกเรื่องนี้จริงไหมหลังมีกระแสข่าวลือว่านางเอกชื่อดังปุ๊กลุกฝนทิพย์เตรียม comeback เข้าสู่สังกัดเดิมอย่างช่องเจ็ดหลังหมดสัญญาไปพักใหญ่แล้วซึ่งข่าวลือนี้ก็ยังคงเป็นข่าวลือที่ยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนว่าอะไรยังไงแม้กระทั่งล่าสุดได้เจอกับไมค์ ภัทรเดชสงวนความดีถามถึงประเด็นนี้หนุ่มไมค์บอกว่าไม่รู้เลยหัวเราะผมไม่รู้จริงๆเขาตกใจกับข่าวนี้บ้างไหมผมไม่รู้เขาก็เป็นนักแสดงอิสระเนอะละครก็มีติดต่อเข้ามาอยู่แล้วแต่ไม่รู้ว่าช่องเจ็ดหรือเปล่าถามว่าถ้าเขากลับมาความรู้สึกเราเป็นไงบ้างก็มาเล่นด้วยกันดิรออยู่อย่างที่บอกเขาเล่นละครเรื่องแรกกับเขาเขาเหมือนกับครูเขาส่งมาดีมากเราแค่รับอย่างเดียวมันสนุกนะถามว่าความเป็นไปได้ผมไม่รู้แล้วแต่ความตัดสินใจของเขาเรื่องงานมีปรึกษากันบ้างแต่เรื่องนี้เราไม่รู้รู้แค่ว่ามีหลายที่ติดต่อเข้ามา